สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขูสุขคนสุบองสุบอนเนาะค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกกับพาพี่พาน้อง มาชมสวนค่ะพี่น้องหลังจากบ่ได้ชมโดนเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นสิ2 เดือนพุ่นติค่ะพี่น้อง2 เดือนได้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีแต่หญ้าหญ้าเต็มพี่น้องก็เลยบ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้น้องสาวเพิ่นตัดหญ้าออกแล้วค่ะพี่น้อง ก็พอได้ย่างได้ ยายเพ็ญก็เลยมาอัปเดตเบิ่งต้นไม้เป็นจังใดเนี่ย ต้นมะม่วงนะพี่น้องเริ่มจากหน้าประตู ต้นมะม่วง กำลัง ออกใบใหม่ก็สิติดไปเลยล่ะพี่น้อง ปลูกวัง ช่วง เดือนมีนาได้ปะพี่น้องประมาณนี้แหละค่ะ ก็ติดไปแล้วล่ะพี่น้อง ใส่ฝุ่นใส่หยังเรื่อยอยู่ค่ะ ต้นมะม่วง กับต้นมะม่วง ต้นขนุน อ่ะพี่น้องต้นขนุนต้นบักหมี่ยายเพ็ญ ใส่ฝุ่นใส่ ก็จะได้รดน้ำละพี่น้องฝนมากก็จริงอยู่ดอกค่ะพี่น้องมากับมาบ่แห้งมาไปแป๊บก็หยุด กำลังงามพี่น้อง กำลังงามสูงเติบเนาะพี่น้องเนาะจากก่อนที่เคยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกับ ต้นกับบ่สูงบ่ใหญ่ปานใด พี่น้องสูงใหญ่เลยได้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ สูงท่วมยายเพ็ญแล้วค่ะ มีความหวังจะได้กินอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่ง อีกต้นหนึ่ง ก่อนหน้านี้แถวนี้สิย่างบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่หญ้า อันนี้ต้นมะเขียบเด้อพี่น้องปลูกใหม่ ต้นมะเขียบ บ่น้อยหนา มาปลูกใหม่10 ต้นพี่น้อง กำลังปลูกนะพี่น้องปลูกบ่ทันได้โดน ต้นมะน้อยหนามะเขียบ ก็บ่ทันได้แตกต่างจากเดิมมากมายพี่น้อง ต้นกระท้อน กระท้อน กระท้อน มีต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่เด้อพี่น้องกระท้อนยายเพ็ญ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ ป๊าด อันนี้คือความแตกต่างให้เห็นอย่างชัดเจน บักสีดาพี่น้อง หมากฝรั่ง พี่น้องเบิ่ง หน่วยมัน บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ พุ้น พี่น้องเห็นบ่ สีดา อ้าย พี่น้องเอ้ย ยายเพ็ญอัน ยายเพ็ญดีใจหลาย บักสีดายายเพ็ญเป็นหน่วยหลาย ที่ปลูกง่ายยังเห็นได้ชัดคือบักสีดาเลยพี่น้อง ยายเพ็ญปลูกผสมผสาน แต่ว่าสวนยายเพ็ญเนี่ย ดินบางหม่องบางที่มันดินบ่คือกันแหมพี่น้อง กล้วยก็บ่ขึ้นให้ยายเพ็ญ เพราะว่าดินข้างล่างมันเป็นดินอมน้ำตลอดเวลา กล้วยมันก็เลยบ่เจริญเติบโต เฮ็ดให้ฮากให้เหง้ามันเน่าแหมพี่น้อง ยายเพ็ญสิได้ปรับเปลี่ยนใหม่อยู่ อันกล้วย อันดินที่ว่ากล้วยมันบ่ขึ้นน่ะ สิได้หา คิดว่าอยากปลูกบักสีดาล่ะพี่น้อง บักสีดานี่ ยายเพ็ญเคยเบิ่งอยู่ช่องหนึ่ง ช่องเกษตร เกี่ยวกับเพิ่นถ่ายทำเกี่ยวกับเกษตรนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นไปสวน อยู่จังหวัดอุบลราชธานี น้ำท่วม น้ำท่วม เพิ่นไปถ่ายทำอยู่หั่น ซึ่งสวนผสมผสานเขาเจ้าปลูกบักสีดาขายไปพี่น้อง น้ำไปท่วมพี่น้อง บาดนี้ น้ำท่วม ท่วมบ่แม่นสิเป็น 2-3 อาทิตย์พุ้นติ ต้นบักสีดาบ่ตายพี่น้อง หมากฝรั่งนี่ล่ะบ่ตายเลย แสดงว่ามันทนเทิงน้ำ ทนความแห้งแล้งได้ เป็นต้นไม้ที่อาจสิทนเนาะ ทนแดดทนฝนทุกอย่างนะพี่น้อง ยายเพ็ญคิดเอานะ เพราะว่ามันบ่ตาย ยายเพ็ญคิดว่า เนี่ยเบิ่งติล่ะ ยายเพ็ญเอามาปลูกนี่ ก็หลังจากนั้นพอมันติดแล้วก็บ่ได้หดน้ำตลอด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ความเจริญเติบโตของมันพี่น้องเบิ่ง แตกเงาขยายเป็นพุ่มใหญ่แหละพี่น้องเบิ่ง ติดดีซ้ำ หน่วยบ่แม่นน้อยๆพี่น้อง มีแต่หน่วยเลยพี่น้องพี่ มาทางพี่ หน่วยพี่น้องเห็นบ่ แต่หน่วยทั้งนั้นเลย ยายเพ็ญสิเอามาปลูกใหม่ สิเอามาปลูกทดแทนจากหลุมกล้วยที่มันตาย ที่มันบ่ขึ้นให้เนาะ ยายเพ็ญสิเอามาปลูกเนี่ย คือบางทีเฮาปลูกต้นไม้ก็ต้องเบิ่งว่าดินของเฮา สภาพดินของเฮาเป็นแบบใดนำเนาะพี่น้องเนาะ จริงอยู่ เฮามักอยากได้นั่นนี่มาปลูกก็จริงอยู่ แต่ว่าต้นไม้บางชนิดกับดินของเฮาอะมันบ่เหมาะสมกัน ก็ต้องปรับเปลี่ยนเนาะพี่น้องว่าบ่ ยายเพ็ญก็สิได้ปรับเปลี่ยนใส่ นี่ คิดได้แล้วนี่ กำลังมาค้นพบว่าสวนยายเพ็ญนี่ ต้นมักซิดาพี่น้อง พี่น้องเบิ่งสิล่ะใหญ่บ่ ต้นมักซิดา ที่เข้ากันกับดินสภาพดินบ้านยายเพ็ญ ที่ยายเพ็ญพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งสิล่ะ คักบ่ พุ่น มีหลายรุ่นพี่น้องรุ่นน้อยรุ่นหยังมีหมด ดกพี่น้องเอ้ยดกดก ดก ยายเพ็ญหูแล้วหูแล้ว นี่เบิ่งที่ละพี่น้องยามมันเป็นหน่วยให้เฮาก็มีความสุข เฮามีความสุข ที่ได้เห็นผลงานที่เฮาปลูกไว้แล้วมันออกดอกออกผล เบิ่งที่พี่น้องเบิ่งล่ะจอน้อยๆแน่ๆเต็มเลย ยายเพ็ญก็ ช่วงที่น้องสาวบ่ได้ตัดหญ้าออกให้ยายเพ็ญบอกตรงๆว่ายายเพ็ญบ่เข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ หกเกินยายเพ็ญบ่มาเลย นี่เพิ่นตัดหญ้าออกแล้วยายเพ็ญก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ความแตกต่างจาก2 เดือนที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่น FC เก่าๆ ที่เป็น FC เก่าที่ติดตามยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิฮู้ว่ายายเพ็ญเคยอัปเดตแล้วทีหนึ่งแต่รู้สึกว่าสิเป็นคลิป EP ที่3บ่พี่น้อง เริ่มแรกที่ยายเพ็ญอันเฮ็ดนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ด YouTube เลยเด้อค่ะ รู้สึกว่า แตกต่างจากเก่าหลายพี่น้อง ยายเพ็ญฮู้แล้ว ว่าดินสภาพดิน ของที่ยายเพ็ญนี่เหมาะกับหยัง บักซีดานี่แหละพี่น้องเดี๋ยวยายเพ็ญสิหาพันธุ์อื่นๆมาปลูก เอาหลายๆพันธุ์มาใส่เอาแต่บักซีดามาใส่ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง คักอีหลีเด้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งหน่วยมัน ใหญ่บ่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่บ่ หน่วยมาเลยมาลา ยายเพ็ญกับบ่ทันได้ฮู้ดอกว่า เพราะว่าเพิ่งปลูกเนาะอยากฮู้ว่า มันหน่วยใหญ่สุดแท้มันใหญ่ส่ำใดบักสีดาพันธุ์นี่ ยายเพ็ญก็บ่ทันได้ฮู้แต่ว่าที่แน่ๆฮู้แล้วว่าดินอยู่นี่เหมาะกับหยัง เหมาะกับบักสีดาพี่น้อง ต้นหมากฝรั่งต้นหมากสีดาเสียดายพี่น้องเอ้ยปลูกบ่หลาย ยายเพ็ญปลูกบ่หลายต้นปลูกแค่3ต้นนี่เองแต่ก็รู้แล้วว่ามันเหมาะกับหยังแล้วยายเพ็ญสิหามาปลูกใหม่ พุทราพันธุ์ใหญ่ พุทรา พันธุ์นมพะนะพี่น้อง พันธุ์นม มีอยู่2ต้น กำลังงามพี่น้อง สวนยายเพ็ญ บางต้นไม้ก็โอเคให้เห็นว่าเหมาะกับดิน บางชนิดก็ล้มเหลวพี่น้อง จั่งเช่นกล้วย เบิ่งพี่น้อง สภาพกล้วยยายเพ็ญเด้อ บ่คือเลย ล้มเหลว เพราะหยัง กล้วยอยากงามอยู่ดอกพี่น้อง ช่วงแรกๆ ยายเพ็ญปลูกใหม่ๆ ก็งามขึ้นมาแล้วล่ะ ช่วงฝนลง ฝนลงแฮงๆ ช่วงเริ่มๆ น้ำอยู่นี่มันอมน้ำพี่น้อง ดินอยู่นี่มันอมน้ำ ยายเพ็ญสิคิดแผนใหม่ สิเอาดินอยู่นี่มันต้องเหมาะกับต้นบักสีดาเนาะพี่น้องเนาะ ยายเพ็ญสิเอาต้นบักสีดามาปลูกนี่เด้พี่น้อง ปรับเปลี่ยนใหม่ เบิ่งติล่ะ ถัดมาเป็นต้นกล้วย ต้นกล้วยอยู่มุมนี้ก็บ่เห็นเป็นหยังพี่น้อง งามซ้ำ พี่น้องว่า ดินใกล้กัน แต่ดินอยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง มันบ่คือกัน อ่ะ ต้นมะพร้าวยายเพ็ญก็งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แตกต่างจากเดิมอยู่ งามขึ้นพี่น้อง งามขึ้น ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งผักเกษตรพี่น้อง อ่ะ ต้นมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ นี่มะกรูด มะกรูด มะกรูด ก็มีเห็นว่างามขึ้นให้ ก็มีที่บ่เจริญเติบโตให้ ก็มีคือกันพี่น้อง ก็เรียนรู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ยายเพ็ญกำลังเริ่มเฮ็ดปีแรก คิดอยากเฮ็ดสวนผสมผสานนะพี่น้อง ปลูกหลายๆ อย่างผสมผสานกัน แต่ว่าก็เห็นต้นไม้บางชนิดที่มันบ่เหมาะกับพื้นที่สวนยายเพ็ญก็มีเนาะค่ะเนาะ เรียนรู้ไป อันไหนที่มันมักกับดินอยู่นี่ ยายเพ็ญก็สิหามาปลูกเพิ่มเติมนะคะพี่น้อง มื้อนี้ยายเพ็ญก็อัปเดตให้พี่ให้น้องเห็นสวนยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ผักเกษตรพี่น้อง อยากโชว์ อยากโชว์ มันดกอีหลี ผักเกษตร หลายบ่พี่น้องว่า ที่ยายเพ็ญกินให้พี่น้องได้เห็นนี่ก็นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เบิ่งเอา หลายแฮง พุ้น พุ้น หลาย มันเกิดเองนะพี่น้องเอ้ย พุ้น มันปลิวไป เม็ดมันปลิวไป มันก็ไปเกิดอยู่ฝั่งทางพุ้นกับพ้องกันพี่น้อง หลายบ่ หลายแฮงนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายเพ็ญก็มากินข้าวโทงแล้วก็มาเอาหุ่นนี่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด หม่องใดพอได้ปรับปรุงนะพี่น้อง บ่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับผู้ช่วยค่ะ แต่ว่าผู้ช่วยเพิ่นบ่ออก เพิ่นบ่ออกสื่อเด้อพี่น้อง เพิ่นอาย ผู้ช่วยทำสวน บ่แม่นน้องสาวเด้อ บ่แม่นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านน้องสาวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ช่วยทำสวน <laughs> <laughs> น่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง หลายบ่ หลายบ่หลาย พาพี่น้องพักเบรกเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันกับพี่น้องไป สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าสิเป็นชาวไทยชาวสปปลาวเด้อค่ะ มื้อนี้กับ พาพี่น้องมา ชมสวนพี่น้องกินข้าวทง มาเอาหุ่นหญ้า มากับผู้ช่วย เมนูมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อกะสิบ่ได้กินช่วยพี่น้องเบิ่งดอก ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยกินง่ายๆก๋วยเตี๋ยว มีส้มตำอยู่แต่ว่าผู้ช่วยเรากินส้มตำ กับปลา ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ายายเพ็ญกินแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวพี่น้อง มาชมสวนหลังจาก บ่ได้มาเบิ่งก็โดนเติบพี่น้องเพราะว่าหญ้ามันหลายนะพี่น้อง ยายเพ็ญก็บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งที่2 เดือนแล้วติพี่น้อง2 เดือนได้ แต่ EP ที่3คิดว่าพี่น้องก็จำบ่ผิด กับ2 เดือนแล้วพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องถ่ายให้พี่น้องได้เห็นนั่นแหละค่ะ บางหมองก็งามบางหมองก็บ่งามเด้อพี่น้อง ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยฮ้อน ก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยวหมู มาค่ะแซ่บๆนำกันนะคะเด้อ คลิปนี้ยายเพ็ญกะ มาทักทายพี่น้อง ในช่วงสิเที่ยง กินข้าวเที่ยงกาบามากินข้าวเที่ยงอยู่นี่นะพี่น้องแต่ว่าผู้ช่วยยายเพ็ญมาแต่เช้ามาทำงานยายเพ็ญเอาข้าวมาส่งเพิ่นนะคะพี่น้อง คลิปนี้กะ ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะที่ให้กำลังแรงใจตลอดมา ขอให้มีแต่ความสุขความสดชื่นเบิกบานเด้อค่ะสวัสดีค่ะ